เห็นบ่อยคนข้างนอกอ่ะคนเห็นบ่อยอ่ะ
ฮะ ทีละโอ้ตะกันเลย ทีละ เอามีได้แหละแค่แบบว่าน้องสาวแบบนี้เนี่ย
เช็ดขี้มูกขึ้นมาหน่อยดิ
ฮะ
เช็ดมูกขึ้นมาหน่อยดิ
ว่าด่ามึงไงอ่ะว่ากันย้อนเลยอ่ะ
เช็ดขี้มูกอะไร
อี
เนี่ยคนเห็นบ่อยเนี่ยคนเนี้ย
อีอ่ะ
อยู่ข้างนอกเนี่ย
โอ้ไปไหนล่ะ
ใคร
เล่นเนี่ย
เชื่อพูดพม่าได้เหรอ
โอ้ไปเนี่ย เอาไปดีไปเนี่ยเลยอ่ะ เฮ้ย เอาไปเนี่ยอ๋อไปดีไปเนี่ย มาก็เอา ว่าละว่าจะขาดด้วยอ่ะ
อะไร
ฮะ
อะไรวะ
อ่ะ
อะไร
ว่ากันย้อนเลยอ่ะ แค่นี้เลยโอ้แค่นี้แล้ว พี่อ่ะไปโอ้ขอไป
เหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ก็จะอยู่ที่นี่หรือเปล่าจะมี
ไปเลยเหี้ย
ไม่อยู่ตรงนั้นก็จะขาว
คนเจอบ่อยครับอาจารย์คนเนี้ยครับ
ไปเลยมึงเหี้ยเอ้ย ไปได้บ้างเหี้ย
ไปแบบอุดเก
นะ
อุดกะ
มึงจะไปไม่ไปเหี้ย
โอ้น่ะ
อะไรอะไรถาม
ฮะ
แปลว่าแปลให้ฟังที่ภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย ภาษากะเหรี่ยงเหรอ
โอ้ยเราคงว่าสนอง อะไรไปอุดกะอ่ะ อุดกะว่าพ่ออ่ะ เราแต่ละที่คิดกะ เราแต่ละที่คิดกะเลย อ๋อโบใบเอาไว้ใบดีอ่ะใบหลอก เจ็บแล้วเจ็บลีดี เอาไว้ใบดีอ่ะ อ๋อก็ตุก็ฆ่าตายแล้วป่ะ
ภาษาตาย
มันจะเขาจะมาเบรกคอตาย แม่อ่ะ ปอไม่อ่ะ ว่าประเด็นเจีย ฮะ
มึงมาให้หมดเลยเหี้ยมึงมาให้หมดเลยมึงมาให้หมดเลย
อ๋อก็
มาให้หมดเลยชิบหายมาให้หมดนะ
พูดภาษาไทยพูดยังไง
มานี่
ก็มาข่มขืนอ่ะ
ตามมานี่ ไอ้เหี้ยจะได้ส่ง
บีบคอตาย
มา มานี่มาจะได้ไป
เออก็ไว้เนี่ยแหละแกเราว่ากันย้อนว่าก็ว่าน้องหาอะไรเนี่ย แหละแกเราว่ากันย้อนเหรอตราแกอะไรเนี่ย
นั่งมึงจะได้ไป
ขาทำไมกี่อ่ะ
ไปเปล่า
ขาทำไมกี่เออเละป่ะ เละ
หมดแล้วนะ
เออน้องค่ะเละเลยอ่ะ
หมดนะ
โอ้คนหน่อย
อะไรวะ
หลายทางจัง
เยอะ
อันนั้นอยู่ลานจอดรถไม่เกี่ยวลาน
เกี่ยว
เกี่ยวเหรอ ลานจอดรถต้องปล่อยเขาด้วยเหรอครับ
บ่อย
โอ้โหยี่หมดเลยเนี่ย
สาม
ลานจอดรถสามใช่ครับอยู่ลานจอดรถสามเขา
สาม
สามอีดวง
เคยบอก
ผู้ชาย
แล้วทำไงครับเนี่ยเรียกเขามาเหรอต้องเรียกเขามา
ตายโหง ตายโหง
ตายของงี้
ที่นี่มีแต่ผีตายโหง
เยี่ย
โอ้ยเหี้ย กูจะไปไหวไหมเยอะมากชิบหายไงกูทำมาเนี่ยเอ้า มึงจงระลึกถึงไว้นะบุญแล้วกันนะไอ้พวกหายบุญมึงไอ้เหี้ยบุญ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 สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะถ้าเกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครเคยทำบุญให้ข้ากับพระยายมราชมึงเข้าใจไหมพวกมึงนะ จงไปซะนะไปให้หมดนะบริวารข้าบริวารกูมารับผีไตโหงไตหาที่อยู่นะที่ดินแห่งนี้นะไปสู่สุคติภูมิทั้งหมดไปชดใช้กรรมทั้งหมดนะมารับไปมารับไปนะมารับไปมาที่จังหวัดชลบุรีนะที่พัทยานี่นะมาที่ร้านแห่งนี้นะมารับไป มารับไปหมดรับไปหมดมารับไปมารับไปมึงมารับไปหมด ไปหมดไปหมดไป ไปหมดเลยมึงดวงวิญญาณเหี้ยอะไรไปหมดเลยกูไปหมดไปไป ไปหมด ไป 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 ไปหมดไป ไปหมดเลย ไปหมดไป ไป อุ้ย
ปู่นะอันเนี้ยใช่ปู่นะ
ไปหมด
อะไร
ครับผม
หมากปูอ่ะ
มาอยู่ตัวจริงอยู่
ไปเอามาจิ
นี่ปู่องค์นี้ใช่ใช่ป่ะ
ท่านรอดอะใช่ท่านรอด
เอาบุหรี่ปูมาด้วย โอ้ยเช็ดหูเช็ดตาให้เลยโอ้
อันนี้ใช่ไหมอาจารย์ครับผมจะ
กูบา
ได้ถูก
โอ้ยกูไม่ชอบความสกปรกหรอก
อันนี้ใช่แต่ไอ้ที่ปู่เจ้าไม่ใช่ตอแหล
จะเอาอะไรมาเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยใช่
มีแต่ปู่นารอดใช่ไหมครับ
ถูก
องค์เดียวเลยใช่ไหมครับ
ถูก
อ๋อ
กูปวดหัวชิบหาย
โอ้ยจานเอ้ยจะเอาอีกเยอะ
เขาไปยังคนที่จะเอาชีวิตไปยัง
โอ้ย
ไปยัง
ลองไปกับอาจารย์
ฮะ
หนักรถหน่อยนะ โอ้นี่หนักรถหน่อยนะ
ไปอาจารย์
โอ้ยเหี้ยไปกูเลยไอ้
ไปด้วย
เอาไปก็ไปกูไอ้เหี้ยไปกับผีก็ไปกูนะไอ้พวกผีไปกูนะ
ฝากไปไหว้ที่ต้นมะม่วงด้วย
โอ้ยหายกูไอ้เหี้ย
อยู่กับต้นมะม่วงอะไรอีกแล้ว
อ๋อไปก็ไป
นี่ไปหมดยังครับ ไปหมดยัง
ยังหรอกนายมีทั้งหมด12ดวงนะอาจารย์นะ
ตอนนี้ไปกี่ดวง
อ๋อมีทั้งหมด12ดวง เดี๋ยวจะไปให้หมดอะไร
ไปหมด
สาธุสาธุปล่อยไปหมด
หนักกูดิเหี้ยรถกูหนักเลย
สา
ไปรถอาจารย์เถอะแล้ว ไม่ต้องเสียค่ารถ
ไปรถกู เออ
รอกินมาก่อน
โอ้โห ตายหาแล้วกูเฮ้ยเอ้ยกูเหนื่อยเลยกู
เอามา
ชิบหาย
บวย
เออกูแดกเหล้ามึงประมาณสัก 4 ชั่วโมงกูทำพิธีมึงประมาณชั่วโมง
โอ้ ย กูยังไม่ทันจะเมาเลยเนี่ยปูเว้ย
กูมาช่วยมึงก่อนนี่คอ
เอากูไม่เมาเลยเนี่ย
เมาอะไรแล้วว่าต้องมาช่วยเองก่อนเนี่ยชิบหายมายังไม่ถึงเที่ยงคืนนี่แม่ง
โอ้มึงก็ช่วยลูกศิษย์ลูกหา
5 ทุ่มนี่ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงเลยอาจารย์
กูแดกแม่งไอ้เหี้ยแดกเหล้า
โอ้ยมึงช่วย 3 ชั่วโมงมึงยังช่วยเลย
ช่วย อ๋อ
ก็กูแค่นี้เองนะตามมึงจะมาหากูที
เนาะเรามากูก่อนเอิ้น
เดี๋ยวกูก็ต้องไปหามึงแล้ว
อ๋อนี่ปู่นารอดใช่ไหมครับ
<laughs>
แล้วปู่
ไอ้ปูเสือมึงอะไรตั้งแต่แรกมันไม่มีตัวตนหรอกลูก
มันหลอกใช่ไหม
มันไม่หลอกหรอกแต่ต้องการมีตัวตน มึงเข้าใจไหม
ครับ
เอาบุหรี่จุดมา2 มวนให้ดูบุหรี่ก่อน บุหรี่ไป2 มวนเนี่ยจุดก่อนเอา แต่ลองมาดูบุหรี่ไป2 มวนเอา2 มวนเสร็จเลยนะ
สลามไม่ต้องแปลกใจหรอก ที่นี่นะมีแต่วิญญาณต่างดาวตายแล้วเขาขึ้นศพทิ้ง
บุหรี่ โอ้โหกูแม่งยี่บทหวยวิญญาณทำได้ชิบหาย
จริงๆ ถ้าเจ้าไม่มาปลดปล่อย ใครเขาจะทำบุญให้
ไปไป
ที่นี่
แล้วอยู่ห้องนี้ได้ไหมปู่
มีแต่รอกับรอ
เหยียบแล้วอยู่ได้
แล้วรอใคร
ใช่ไหมครับ
ถ้ามาเหยียบแล้วอยู่ได้กูมานั่งแล้วเนี่ยมานอนแล้วเนี่ยเฮียกูมาแดกเหล้าร้านนี้กูมาเหยียบขนาดนี้
ใช่ อ๋อนางเอ้ย ถ้ามีเราเรามาด้วย โอ้ยไฟบุหรี่ก็ไม่แรงลงเลย
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ต้องก็ได้กินอยู่ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไฟแช็ก
โอ้โหแน่นอนจริงโอ้โหเอา เต็มที่แล้วเต็มที่ตามกมลและสันดานแล้ว
กูก็เป็นลูกกู ใครที่เห็นกูมาตั้งแต่แรก